สวัสดีครับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่เปลี่ยนยางกดน้ำมันครับ ทีนี้ มาดูปัญหา ครับคลิปที่สอง ยังเดิมๆเหมือนคลิปที่แล้วครับผมก็เอาปิดไว้มาดูปัญหาของ ว่ามันจะติดได้หรือไม่นะครับอันนี้หัวเทียนยังไม่มีที่คลิปที่แล้วก็ที่ได้บอกพี่น้อง ก็เป็นคลิปต่อกันนะครับ เพราะว่าเอาคลิปสั้นๆไปมันจะเข้าใจง่ายหัวเทียนไฟไม่ติดมานะครับ แต่จะเอาหัวเทียน สำรองใส่ดูครับ ว่ามันจะมีไฟไหมนะครับ ถ้าไม่มีไฟก็มาดูไฟไฟตั้งไฟ ไฟมีครับไฟมีลองสตาร์ทดูก่อนครับ ว่ามันจะ ติดได้ไหมนะครับ เขาก็บอกว่ามันไม่ติดเพราะว่า ยางกดมันแตกมันก็น้ำมันขึ้นไม่ได้มันก็ไม่ติดครับอันนี้มันขึ้นได้แล้วลองดูครับ มาลองสตาร์ทดู แรกต้องปิดโช้คก่อนครับ เปิดสวิตช์ลองสตาร์ทดูนะครับ ไม่ติดเลยครับ เดี๋ยวปรับเร่งเขาสักหน่อยครับ ปรับปรับช่วยครับ ให้มันเร่งเร่ง เออไม่มีเสียงอย่างนี้ ยังไม่ล้างครับผมจะมาลองมา ดูเข็มครับเขาตั้งมาเท่าไหร่ยังไม่ดูครับ อันนี้นะครับเข็มเข็มน้ำมัน อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือ ด้านหน้าครับ เข็มอากาศ อยู่ด้านหลัง นี่รูอากาศรูน้ำมัน เข็มน้ำมันเข็มอากาศอันนี้เข็มปรับเบาเร่งเฉยๆนะครับไม่ไม่เกี่ยวตรงไหน ผมจะลองปรับหมุนเข้าไปดูว่ามันจะมีกี่รอบนะครับเขาตั้งมา ทดลองดูก่อนครับถ้ามันติดไม่ได้ค่อยถอดมาล้างกันนะครับ หมุนเข้าไปครึ่งรอบครับ ก็เป็นหนึ่งรอบนะครับเอาเข้าทีละครึ่งครับ ก็เป็นหนึ่ง เอ่อรอบกว่าๆอันนี้เข็มน้ำมันรอบกว่าๆมันมันไม่ขึ้นหรอกครับน้ำมันมันไม่ขึ้นเพราะว่าปรับแค่ครึ่งกว่าๆไม่ขึ้นจริงๆครับน้ำมันขึ้นก็วูบครับถ้าติดใต้ก็เร่งแล้วก็วูบดับไป ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมาตั้งใหม่ มาดูเข็มอากาศครับ เข็มอากาศจะอยู่รอบ ครึ่งนะครับ ไอ้เข็มอากาศจะอยู่รอบกว่าๆนะครับปกติ เกือบจะครึ่งหรือว่ารอบครึ่งนะครับ เอาเข้าไป ครึ่งรอบ หนึ่งเอา อันนี้ปรับอยู่ครึ่งรอบครับ โอ้ยอย่างนี้ไม่ติดครับเดี๋ยวปรับใหม่ครับอันนี้เข้าไปเต็มเกลียวนะครับคลายนะครับคลายเข็มน้ำมันเข็มน้ำมันด้านนี้ เดี๋ยวขยายครับขยายหน่อย คงมองเห็นนะครับ อันนี้ไขควง ผมจะคลายนะครับ คลายอยู่เอาออกมาครับคลายออกมาคลายซ้ายนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา ออกมาก็ เอาครึ่งรอบนะครับ เป็นหนึ่งรอบนะครับ เป็นหนึ่งรอบครึ่ง หนึ่งรอบครึ่งกว่าๆไปเกือบสองนะครับ แล้วก็เข็มอากาศ เต็มเกลียวคลายขึ้นนะครับเอามาครึ่งรอบ หนึ่งรอบนะครับ กว่ากว่าเกือบครึ่งหรือว่าครึ่งก็ได้ครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ มาสตาร์ทดูครับ ว่ามันจะขึ้นได้ไหม ปิดโชคอยู่นะครับโชคปิดอยู่ ยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะคลายน้ำมันอีกสักนิดครับคิดว่าน้ำมันขึ้นไม่ได้ คลายน้ำมันอีกสักนิด เกือบครึ่งนะครับ สงสัยน้ำมันขึ้นไม่ได้ครับ แล้วก็ เข็มอากาศก็อีกนิดหน่อยครับ เอาจนมันติดได้ครับลองดู เหมือนจะติดได้ครับ ต้องปรับเร่งเข้าไปอีกนะครับ ปรับเร่งเข้ามันเยอะๆหน่อยครับให้มันติดมันเร่งเลยแล้วก็ปรับคืนครับ เหมือนจะติดได้แล้ว ปรับเบาครับปรับเบาขึ้น เบาขึ้น เอาตามใจเรานะครับเสียงเบา ถ้าวูบอย่างนี้ครับ ถ้ามันวูบอย่างนี้ มาเอาอากาศออกอีกสักหน่อยครับออกนิดหน่อยครับ อากาศออกนิดหน่อยครับ ออกอีกสักหน่อยก็ได้ครับ ให้มันไม่วูบ ปรับเร่งนะครับ ถ้ามันจะดับปรับเร่งขึ้น มันเร่งไปเอาน้ำมันออกอีกครับ คลายเบาครับ คลายหาอย่างนี้นะครับแล้วก็อากาศออกอีกสักนิดนะครับ ออกอีกครับมันจะเร่งขึ้นดีครับเวลาไปตัดมันจะตัดได้ดี น้ำมันถ้าออกเยอะก็กินเยอะครับ ถ้าออกน้อยก็ไม่ติด นี่ครับวิธีเราปรับเข็มน้ำมันนะครับ ให้เราจำว่าทางด้านหลัง เป็นอากาศ ด้านด้านนี้ ข้างหน้าเครื่อง เป็นเข็มน้ำมัน ด้าน ด้านเข็มด้านตัวนี้ เป็นเข็มน้ำมันครับ ส่วนตัวบนเป็นเข็มปรับเบาเร่งเฉยๆนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวน้ำมันนะครับปรับเบาปรับเร่งตามใจเราเสียงจะพอดีไม่พอดีครับ แต่สองตัวนี้สำคัญ คายน้ำมันอยู่ประมาณ รอบครึ่งกว่าๆหรือสองรอบ กว่าๆก็ได้ถ้ามันไม่ติดนะครับถ้าน้ำมันมันขึ้นไม่ได้มันอยู่ที่บาง บางตัวคาบูนะครับ ไม่เหมือนกันทางขึ้นของน้ำมันก็ไม่แน่นอน ให้เราคายหาครับถ้าคายออกเยอะมันท่วมแล้วก็ปรับคืน อันนี้ยังยังไม่ได้ล้างคาบูครับ ถ้าล้างก็ต้องดูขาเข็มน้ำมันถ้ามันยกสูง มันก็จะท่วมนะครับให้มันลงพอดีประมาณพอดี ไอ้ขาเข็มนะครับถ้ามันยกสูงพับปั๊มมันจะกดเยอะน้ำมันจะขึ้นเยอะจะท่วมครับ ถ้ากดพอดีนะมันก็ขึ้นพอดีก็จะไม่ท่วมนะครับ แต่เข็มตัวนี้อากาศตัวนี้น้ำมันให้ปรับ อากาศอยู่ประมาณรอบครึ่งกว่าๆประมาณนั้นนะครับ รอบครึ่ง หรือว่ากว่าๆสักหน่อยเอาแบบที่ว่ามันเร่งขึ้นได้ครับถ้าเร่งไม่ขึ้นก็คลายสักนิดอย่างนี้ครับ ส่วนน้ำมันที่ตั้งเอาไว้ประมาณ รอบครึ่งกว่าๆจะคลายออกเป็นสองรอบ หรือว่าสองรอบกว่าก็แล้วแต่ตัวนี้นะครับถ้าน้ำมันไม่ขึ้นก็ตั้งหาเหมือนกันเอาเป็นว่า ตั้งพอดีมาตรฐานก็อยู่น้ำมันประมาณรอบครึ่งกว่าๆ เข็มอากาศอยู่รอบกว่าๆหรือรอบครึ่งนะครับ หรือถ้าวูบก็คลายออกแบบผมว่านะครับเอาแน่นอนมาได้ครับ ให้เรา สังเกตอย่างนี้ตั้งหาแล้วเร่งดูครับถ้าวูบก็คลายอากาศสักหน่อย หรือถ้ายังไม่ขึ้นก็คลายน้ำมันอีกสักหน่อยอย่างนี้ครับมันสัมพันธ์กันครับ ลองเอาไปทำกันนะครับพี่น้องที่เครื่องชอบติดยากๆลวนๆนะครับอาจจะได้ผลนะครับอันนี้คือวิธีตั้งเข็มให้มันถูกวิธีครับ ไม่ท่วมให้พอดีครับก็ทำหา สำหรับคลิปปรับจูนเข็มน้ำมันให้ติดได้นะครับที่ติดไม่ได้ก็ติดได้เร่งได้ทำงานได้เป็นจริงนะครับ ทำแบบนี้พี่น้องคงเอาไปทำกันได้พี่น้องเกษตรเกษตรทุกคนนะครับสำหรับ ปรับจูนคาบูเข็ม อากาศเข็มน้ำมันของเครื่องเลื่อยยนต์ครับ ก็ติด ถ้าถูกใจก็กดติดตามนะครับ ขอคนละตามเหมือนเคยพี่น้องที่ติดตามชมกันให้ได้ลงคลิปไปยาวๆให้กำลังใจกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ